สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ หลากหลายคู่นะฮะที่มายังรายการของเรามาทำการแข่งขันอ่ะมาดูคู่ต่อไป คู่นี้กว่าจะเชื้อเชิญเข้ามาได้นี่ธุรกิจเขาเยอะแยะมากมายก็วันนี้ตัดสินใจทิ้งธุรกิจแสนกว่าล้านมายังรายการของเราป๋าต๊อบและคุณปีใหม่ครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำธุรกิจโรตีสายไหมเลยครับ
<laughs> ไม่ขายทุกอย่างเป็นของหวานครับความรักหวานชื่นทุกอย่างทุกอย่างก็หวานชื่นหมด
อ๋อ อะไรที่เป็นความหวานนี่ดีหมดรอยยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่ครับก็มาเจอครั้งแรกของรายการพี่
เออ
ยกสยามจำได้ไหมจีบเขาออกรายการหน้าด้านๆโดยไม่มีความอายใดทั้งสิ้น
ไม่ไม่อันนั้นพูดจริงๆนะนี่ก็พูดเล่นๆของพี่ใหม่ตอนนั้นด้วยก็พูดเล่นหรือพูดจริง
โอ้ถ้าพูดเลยต้องเอาจริงครับพี่
หรือว่าพูดเล่นค่ะ
ใช่ไหมเขาทุกคนพูดเล่นๆแล้วก็แซวกันไปแล้วก็เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงต่างๆนี่โอ้โหมี ขมบ้างหวานบ้างทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังหวานชื่นอยู่ในวันนี้นะ
ใช่ครับยิ่งทะเลาะกันยิ่งรักกันมากขึ้น
โอ้โห โอ้โห อันนี้อันนี้จะมาสู่ขอหรือว่าจะไปจะไปหนีตามกันหรือว่าจะ
เปล่า จะนำมาสวัสดีปีใหม่พี่ตาครับ
มันมันคืออะไรมันคืออะไรเนี่ย
มันคือขนมเอ็กทาร์ต
ไอ้นี่จะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้อะไรหอบผ้าหอบผ่อนอะไรเนี่ย
หอบผ้าหอบผ่อนตามกันไปแล้วพี่อันนั้นขายไปแล้วอันนั้นตามกันมาแล้ว
ไม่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  อร่อยนะอร่อยจริงเนี่ย
ขอบคุณครับ
ของของของจริงๆเนี่ยไอ้ไอ้ทาร์ตอะไรอ่ะ
เอ็กทาร์ตครับพี่
เออทาร์ตไข่เอ็กคือไข่
ขนมไข่ขนมไข่ฮะ
เออ ไม่ตอนไปกินไอ้ที่ที่ไอ้มาเก๊า
ฮะ
มันเลี่ยน
นี่
แต่ของเขาเนี่ยมันกลมกล่อมอย่างเงี้ยเราก็ถือไว้ถือไว้ดิเดี๋ยวหาว่ามาเส้นมาทำให้เกิด รายการมาเปลี่ยนมาเดี๋ยวถือไว้ก่อนวางไว้แล้วจะวางไว้อย่างเงี้ยวางไว้โชว์อยู่ตรงนั้นนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนการเล่นเกมของเราสิบข้อ
ได้ครับได้ ได้ ได้ครับ ครับ
โชคดีแตก
ฮะ
ก็แล้วแต่ที่จะเลือก True Move สาม
ครับ
จี Wi-Fi หนึ่ง สอง สามความยากง่ายเท่าๆกัน
ครับ ครับ
รางวัลเรามีเงินล้านบ้านแล้วก็รถ
เบอร์สองครับเบอร์สองครับเบอร์สอง
อ่า เอานะถ้าถูกสิบข้อนะฮะ True Move สาม จี Wi-Fi สองสิ่งที่จะได้ไปคือ
หนึ่งล้าน
ฐานะดีหรือเปล่าเนี่ยมีบ้านอยู่หรือยังไม่เคยมีบ้านเลยใช่ไหม
ไม่เคยมี
หมู่บ้านก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีก็อาศัยพ่อแม่อยู่
โอ้โห ได้บ้านพัดสอนเลยนะฮะและสิบข้อนี้ถือว่ายากง่ายเท่ากันที่ไม่ได้เลือกคือหมายเลขหนึ่งนะฮะออกมาเป็นหนึ่งล้านบาทนะฮะหมายเลขสามที่ไม่ได้เลือกก็เป็น นี่
รถเวีย
Vios Vios เป็น Toyota New Vios นะ หนึ่งจุดห้า G Limited ท้าทุกสิ่งที่ท้าทาย อย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตาใครจะอยู่บนเวทีเล่นใครจะอยู่ข้างบนบัญชาการภาพรวม
ครับชอบอยู่ข้างล่าง
<laughs> ได้ก็ตัดสินใจทุกอย่างนะ
ครับใช่ครับ
ปีใหม่อยู่ข้างบนนะอ่ะเชิญเลยครับมาผมปีใหม่ไปข้างบนเลย อ้าวฟังเอาไป
เอาไปด้วย
อ้าวเข้าประจำที่เลยครับมา ต่อนะครับ
ครับ
นี่คือข้อที่ หนึ่งครับ เลือกอะไรดี
ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
ตื่นเต้นซิแล้วอยู่คนเดียวด้วยอีกคนนึงเนี่ยก็คิดหลังจากที่เราคิดเสร็จแล้ว ดูสิ่งนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะมาถามกัน
ครับ
อ่ะ True Move สาม จี Wi-Fi พาไปดูครับ
การไปรษณีย์ในประเทศไทยเกิดขึ้นในรัชสมัยของรัชกาลที่ ห้า เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก โดยกรมไปรษณีย์ในสมัยนั้นอยู่ภายใต้การดูแลของสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ กรมหลวงภานุพันธุวงศ์วรเดช มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ไปรษณียาคาร ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้ปากคลองโอ่งอ่าง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมไปรษณีย์โทรเลข หลังจากมีการควบรวมเอากรมไปรษณีย์และกรมโทรเลขเข้าด้วยกัน และได้มีการเปิดที่ทำการไปรษณีย์กลาง ขึ้นบนถนนเจริญกรุง เขตบางรัก เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม และใช้เป็นที่ทำการของกรมไปรษณีย์โทรเลขเป็นต้นมาครับ
แล้วเขามาเล่าให้เราฟังทำไมนะ
แล้วต้องให้เราจำทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
เออก็ไม่รู้ด้วยเขาก็พูดพูดพูดแต่จับประเด็นก็คือเรื่องราวของไปรษณีย์นะ
ฮะ
มีการส่งมีการรับกันเกิดขึ้นกิจการไปรษณีย์ไทยเราเริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ฮะ
ส่งสร้างสิ่งต่างไว้ให้เราเยอะแยะมากมายเลยการไปรษณีย์นอกจากจะทำให้คนไทยพวกเราเนี่ยนะฮะได้ติดต่อสื่อสารกันสะดวกมากขึ้นแล้ว รู้หรือไม่ว่ายังทำให้ประเทศไทยเรานั้นได้เกิดสิ่งสิ่งหนึ่ง ขึ้นเป็นครั้งแรกของแผ่นดินด้วย ถามครับถามว่าการเริ่มต้นไปรษณีย์ไทย ได้ทำให้เกิดสิ่งใดขึ้นเป็นครั้งแรก จนกระทั่งบัดนี้เลย กอไก่ครับ การส่งหนังสือพิมพ์ครับ แม่มันควบคู่ไปเลยครับจนบัดนี้ก็ยังมีการส่งหนังสือพิมพ์เกิดขึ้นไม่ใช่นะครับขอไข่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นควบคู่กับเรื่องราวของการเกิดไปรษณีย์ไทยเราก็คือ บ้านเลขที่ครับ หนึ่งนาทีนะครับจับเวลาครับ
อืม เปิดไปรษณีย์ปั๊บ
ครับ
ขาดบ้านเลขที่ก็ไม่ได้ขาดบ้านเลขที่ก็ส่งถูกได้ยังไง บ้านเลขที่ครับต้องขอตอบเลยดีกว่าครับแต่ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอธิบายยาวเพราะต้องตื่นเต้น
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย คือ
เพราะว่ามันน่าจะส่งเสริมด้วยกันไม่งั้นไปรษณีย์ก็ต้องมีคิดระบบว่าเออเราจะส่งถูกได้ยังไง
ส่วนอีหนังสือพิมพ์ฮะ
ไม่ใช่ บ้านตาแมวติดบ้านอีขวัญนึกออกไหมฮะ
ในสุกในมามาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สมัยก่อน นะนึกออกไหมฮะบ้านติดมีวัวสองตัวนะตรงนี้บ้านนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะ
ส่วนไปส่วนหนังสือพิมพ์จะส่งยังไงก็แล้วแต่เขา
มันก็ต้องเริ่ม ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวกัน
ฮะ
ไปดูคุณปีใหม่คุณปีใหม่เขาจะมีเวลาสิบวินาทีนะเขาจะมีความเห็นยังไงกลับมาบอกดีๆตรงไม่ตรงและเดี๋ยวคุณป๋าต๊อบนี่จะตัดสินใจเลือกอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ครับ
สิบวินาทีนะปีใหม่เชิญครับ
สำหรับใหม่นะคะใหม่คิดว่าบ้านเลขที่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีนะคะเพราะว่าถ้าเป็นการส่งหนังสือพิมพ์ ถ้าเป็นการส่งหนังสือพิมพ์เนี่ยอาจจะส่งเป็นเขตได้ถ้าไม่มีบ้านเลขที่แต่ว่าถ้าเป็นการ
อ้าวหมดแล้วหมดแล้ว สิบวินาทีมีเวลาแต่ตอนนี้จูนออกมามันคล้ายๆกันนะความเห็นเดียวกันอยู่
ครับ มีภรรยาที่ฉลาดครับ
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้น
ฮะ
นี่คุณข้อที่หนึ่งนะ
ครับ
พร้อม
พร้อมฮะ
การเริ่มต้นไปรษณีย์ไทย นะพอเริ่มต้นขึ้นมาปุ๊บเดิมมันไม่มีนะ
ฮะ
ได้ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาด้วยตอบว่าข้อ
ข้อขอครับ บ้านเลขที่ครับ
ขอไข่
บ้านเลขที่ครับ
บ้านเลขที่ ตอบมาแล้วเรียบร้อยตั้งแต่ที่เราทำมา เคยผิดข้อแรกเพียงคู่เดียว ดูผลคู่นี้นะครับคำตอบนะครับ
ถูก
สั่งกองเชียร์ได้เหรอ
ถูกถูก
มันจะมาขออะไรไม่ได้หรอกมันอยู่ที่การตอบตอบแล้วก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ถ้าตอบถูกมันก็ต้องถูกปัญญาช่วยอะไรไม่ได้ยกเว้นปัญญาคนตระกูล คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ
ลบคำสบประมาทคุณพ่อต๊อบเขาบอกว่าต๊อบตกตั้งแต่คำแรกประโยค
ว่า ข้อแรกก็ไม่รอดแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะทีนี้ ให้โอกาสได้พูดสื่อสารกัน ว่าพูดน้อยพูดสั้นพูดยาวดีแล้วอวยพรหรือต่อว่าเอาให้เต็มที่เดี๋ยวข้อต่อไปมันจะเข้มข้นขึ้นโอเคเชิญ
ฮะ ได้แต่บอกว่าน่ารักมากค่ะที่รัก
เออโอเคโอเคมาดูเรื่องราวก่อนหน้าที่จะมีไปรษณีย์ไทย คนไทยนั้นไม่เคยมีบ้านเลขที่มาก่อนเลย
ฮะ
เมื่อดำเนินการจัดตั้งไปรษณีย์ไทยขึ้นมานะครับก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับตรอกซอกซอยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะไปสอบเรื่องข้อมูลต่างๆเช่นชื่อเจ้าของบ้านอาชีพแล้วก็ทำบัญชีเลขที่บ้านไปเลยนะฮะให้เจ้าหน้าที่ก็เอาไปถึงอ้าวนี่คุณต๊อบติดเอาไว้นะเธอบ้านเลขที่เจ็ดนะเบอร์เลขที่ห้านะว่ากันไปกำชับให้เจ้าของบ้านนั้นรักษาไว้ให้ดีเพื่ออำนวยความสะดวกในการที่จะจัดส่งหนังสือหรือจดหมายต่อต่อไปในอนาคตส่วนเรื่องหนังสือพิมพ์ คิดว่ามาหรือก่อนหลังบ้านเลขที่
แต่ว่าน่าจะมาก่อน
ถูกต้องเพราะอะไรอะเพราะอะไรอะ
ครับ ฮะ
เอ้ยทำไมรู้อะเพราะอะไร
เดาเอาพี่
เออมันมาก่อนนะการส่งหนังสือพิมพ์ได้เกิดขึ้นมาก่อนไปรษณีย์
มาขึ้นมาน่าจะมาก่อน
ก่อนที่จะมีบ้านเลขที่ด้วยแล้วก็ส่งกันได้ด้วย
ฮะ แล้วเขารู้รู้ถึงความลำบากของการส่งนะฮะ
เอานะครับผ่านข้อแรกรอดปากเหี่ยวปากการอดป้าป๋าไปแล้วว่าเออตกลงผ่านแล้วนะข้อที่หนึ่งนะครับถูกต้องนะครับ เอาละใช้ได้ผ่านไปละ ทรูใช้ร้อยชิงล้านนะครับกิจกรรมจากทรูนะครับเพื่อขอบคุณลูกค้านะครับถ้าใช้บริการต่างๆในเครือของทรูนะครับทุกหนึ่งร้อยบาทนะครับรับไปเลยนะครับหนึ่งสิทธิ์เพื่อชิงรางวัลนะฮะทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทที่นี่ทุกวันเลยนะครับยิ่งใช้มากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับเพียงลงทะเบียนนะครับที่ ศูนย์ สอง เเก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ครั้งเดียวก็มีสิทธิ์ชิงรางวัลได้เลยเอาละครับผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รางวัลกันแล้วนะครับมาเลยครับมาเยอะแยะมากมายเอาละครับลุ้นนะครับว่าใครจะโชคดีนะครับในครั้งนี้นะครับเอาละครับลอยมาโอ้โหอันนี้เข้ามาแล้วครับเรียบร้อยผู้โชคดีได้มาแล้วอีกหนึ่งท่านนะครับยินดีด้วยนะครับตรวจสอบรายชื่อได้ที่หน้าจอเลยนะครับและใครที่พลาดโอกาสอย่างนี้นะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะแจกกันทุกวันเลยนะครับแล้วก็ยิ่งใช้มากนะฮะก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับรวมทั้งยังมีสิทธิ์นะฮะร่วมชิงรางวัลต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับติดตามรายละเอียดนะฮะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูคอร์ป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ slash lucky draw นะครับ True ใช้ร้อยชิงล้าน พร้อมไปข้อที่สองครับ อืมเอางี้คุยกันเคยได้ยินสำนวนเรื่องสำนวนพอจะได้นะไม่รู้นักเรียนนอกนี่จะจะทำให้รู้เรื่องภาษาไทยมากขนาดไหนไม่รู้
สมบัติสำนวนเก่งอยู่แล้วครับพี่
<laughs> พอได้พอได้เคยได้ยินสำนวนเป็นกอบเป็นกำไหมโอ้นี่ขายดีมากเป็นกอบเป็นกำเลยเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้ฐานะใช้ได้นี่ว่านะประมาณนี้นะเป็นกอบเป็นกำก็หมายถึงมันเยอะแยะ มากมายเป็นกอบเป็นกำแค่นี้แหละ พร้อมนะ
ครับ
ถามว่าเป็นกอบและเป็นกำ อันไหนมากกว่ากันครับ กอไก่ครับเป็นกอบมากกว่า ขอไข่ครับเป็นกำมากกว่า อ่า จับเวลาครับ
เป็นกอบ กอบเป็นกำ
ในความรู้สึกของท็อปนะ
อ่าอ่ายังไง
คำว่าเป็นกรอบเนี่ย
อันนี้กอดแล้วนี่กอดแล้ว
คือ มันก็กรอบกรอบกอดกอดอะพี่เป็นเป็นกรอบเป็นกรอบเนี้ยเรากรอบโกยไง
อ่า
กอบและโกย
นี่นี่ในความคิดนะในความคิดอ่า
อ่าในความคิดของท็อปคือการกอบและโกยโกยมันเข้ามากรอบ
อืม
อบกอด อ่า
อ่า
อ่าเอออบกอดกรอบมันใกล้ๆไม่พี่นั่นแหละ
ไม่ไกล
ส่วนการเป็นกรรมเนี่ยเป็นอะไรที่มันไม่ดีอยู่แล้วอะโดยชื่อของมันอะ
ไม่ใช่กรรม
นั่นแหละก็กรรมอะไรก็กรรมก็เหอะ
เอาสำเนียง เสียงที่ออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ครับใช่ถ้าถามท็อปเป็นกรรมในความรู้สึกของท็อปก็คือใช้มือกำ กำเนี่ย แค่เนี้ย มันจะไปเยอะกว่าเป็นกรอบได้ยังไง เป็นกรอบมันก็ต้องใหญ่กว่านะหมายว่าไม่จ้าที่รัก เหมือนมันอย่างพี่อย่างเงี้ยเนี่ย
นี่นี่คนอื่นจะเฮลทำไมเขาพูดกับคนเดียวแหม ไปฟังคุณปีใหม่ก่อนนะแล้วกลับมาจะเหมือนหรือจะตัดสินใจเปลี่ยนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหนึ่ง
ครับ ครับ
สิบวินาทีนะครับคุณปีใหม่นะครับเชิญมาครับ
เป็นกรอบค่ะถูกต้องค่ะที่รักอุ้ย
โอ้โห มา พูดต่อพูดต่อเชิญเชิญเชิญขนาดนี้เลยสั้นๆ
แค่นี้ค่ะ ค่ะเป็นกรอบค่ะชัวร์
โอ้โห โอ้โห
เห็นไหม
เขาจะเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงมั่นใจ
ใช่ครับใช่ฮะ
สั้นๆโอ้โหเข้าประเด็น
ฉันก็บอกเขารักท็อปชัวร์อย่างเงี้ยมั่นใจ
อ่าเป็นกรอบตกลงเป็นกรอบหรือเป็นกรรมพร้อม
ใช่ครับ ครับ
ตอบว่าข้อ
กอไก่ครับเป็นกรอบครับ
เป็นกรอบ มากกว่าเป็นกรรมเพราะกรอบคืออย่างนี้
ฮะ
กรรมคืออย่างนี้
ฮะ
นี่เราก็เห็นเห็นอย่างนี้
ค่ะ
และจริงๆจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่โปรด พิจารณาและดูให้เต็มที่อย่ากระพริบตานะครับ คำตอบนะครับ มันก็ชัดอยู่แล้วใช่ไหมเพราะเป็นกรอบเนี่ยมันก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมพอเป็นกำก็เป็นอย่างนี้มันก็ต้องถูกอยู่แล้วถูกไหม
อ่าใช่ครับ
ดูผลนะครับคำตอบนะครับ
ครับ
ถูกต้องนะครับ โอ้ คุณปีใหม่ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอมันง่ายมากเลยใช่ไหมชัวร์เลย
ชัวร์ค่ะ
เป็นกอบเป็นกำ
ค่ะ
อธิบายความมาชัดเจน
ค่ะชัดเจนค่ะเป็นกรอบเป็นกำ
มีอะไรจะเพิ่มจะลดอะไรไหมว่าจะอะไรไหม
ฮะไม่มีเพิ่มลดค่ะกำลังดีกำลังดีครับ
มีไหม น่ารักตลอด
ครับ
โอ้ยหวานจริงๆอ่ะเป็นกอบเป็นกำอธิบายอย่างนี้แต่กี้พอทำท่ามันก็พอเห็นเนาะกอบและกำเป็นมาตราการชั่งตวงวัดของไทยเลยสี่กำมือเป็นหนึ่งฝ่ายมือ
อะไรคือฝ่ายมือ
แบมือข้างเดียวนี่นี่เขาฝ่ายมือนี่ สองฝ่ายมือเท่ากับหนึ่งกอบมือแสดงว่าแปดกำมือเท่ากับหนึ่งกอบมือนั่นเอง สองข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ
ฝ่ายมือ
มาไปต่อไปข้อที่สามครับ เอาละเอาละ มีสิ่งนี้ให้ชมครับ True Move สาม จี Wi-Fi เชิญครับ
หลายท่านคงคุ้นเคยกับภาพของพระอุโบสถหินอ่อน ที่สร้างด้วยความปราณีตสวยงามนี้ เพราะนี่คือพระอุโบสถของวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดที่ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งหินอ่อนที่นำมาสร้างนั้นนำเข้าจากประเทศอิตาลี ภายในประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองที่มีความสวยงามมาก นอกจากนั้นภายในวัดยังมีสิ่งก่อสร้างที่สำคัญอื่นๆอีก ทั้งศาลาสี่สมเด็จ ซึ่งเป็นศาลาจตุรมุขพื้นศิลาที่ใช้เป็นหอกลอง หรือจะเป็นหอระฆังบวรวงศ์เป็นหอระฆังทรงไทยที่เสริมความสวยงามให้กับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามได้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ
เข้าวัดได้ใช่ไหม
ครับได้ครับพี่
ไม่กลัวไม่มีอะไรสายสูงสายสิญเห็นได้
เข้าเข้าเข้าแล้วไม่ร้องอ่ะไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้องได้ไหม โอเคนะ
ครับ
วัดเบญจมบพิตรคุ้นเคย
เคยไปใส่บาตรด้วยค่ะตอนเช้าๆครับ
อ่า นะแล้วเราก็จะคุ้นเคยกันอย่างดีนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่น่าจะยาก วัดเบญจมบพิตรปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกเดิมเป็นวัดราช ราชก็คือประชาชนทั่วไปใช่ไหมแล้วก็เก่าแก่ด้วยนะสร้างมาตั้งแต่ก่อนสมัยรัชกาลที่สามก่อนนั้นเนี่ยเดิมชาวบ้านเรียกกันว่าวัดแหลมบอกไปเลย ไม่ต้องให้หากันนะวัดแหลมแต่เราจะถามตรงนี้ครับถามว่าวัดเบญจมบพิตรเดิมชื่อว่าวัดแหลม ทำไมถึงชื่อว่าวัดแหลมครับ
โอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วกอไก่ครับที่ชื่อว่าวัดแหลมเพราะว่าคนสร้างครับชื่อแหลม
้
ไม่ใช่แล้วครับขอไข่ครับที่ตั้งครับที่ตั้งตั้งอยู่บนแหลมครับ ตีตีความเอาเอง
ฮะ
หนึ่งนาทีจับเวลาครับ
เอ๊ะ
เขาตั้งอยู่บนแหลม
คนสร้างชื่อแหลมเนี่ยก็ไม่ มันก็น่าจะเป็นไปได้สำหรับวัดต่างจังหวัด นะวัด
เพราะฉะนั้นสมัยก่อนตรงนั้นอาจจะต้องเป็นต่างจังหวัดก็ได้ใช่ไหม
แล้วก็จะ สลับกลับไปกลับมาเนี่ยสมมตินึกออกไหมฮะถ้าเป็นคนต่างจังหวัดต่างจังหวัดเลยเนี่ยเออก็น่าจะชื่อตามคนสร้างเป็นไปได้วัดแหลมวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่น่ามีคนชื่อแหลม
แต่เนื่องจากว่าข้างๆเนี่ยมีแม่น้ำ
อ่า
มีแม่น้ำเออมีน้ำมีน้ำมีคลองมีอะไรวิ่งผ่านอาจจะเป็นตั้งอยู่บนที่ที่ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
มีน้ำมีน้ำมีน้ำอ่า อ่า แหลมแหลม ก็เป็นอย่างนี้
แต่จะเป็นที่ที่เป็นแหลมแต่ว่าเราไปอยู่ว่าตั้งอยู่บนที่ดินที่เป็นที่แหลม
ไปทางไหนมากกว่า
สร้างเพียงคนเดียวแล้วตั้งชื่อตามคนเดียวไม่น่าจะใช่
แต่ว่ามันน่าจะตั้งอยู่บนแหลม
ภูมิประเทศที่มีเห็นมีน้ำมีถนนอยู่ขนาดนี้หนักกว่าทางนี้อยู่นะ
ใช่ครับ ฮะใช่ฮะ ฮะ
อ้าวสองข้อบอกกันช่วยกันได้ดีคุณปีใหม่ข้อนี้ข้อที่สามสิบวินาทีเชิญครับ
ค่ะหมายว่าข้อสองนะคะตั้งอยู่บนแหลมค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นวัดอยู่ตรงข้างๆแม่น้ำพอดีแล้วก็คนชื่อแหลมไม่น่าจะเป็นแค่คนคนเดียวที่สามารถสร้างวัดได้ทั้งทั้งทั้งวัดเนี่ยถ้าตั้งตามชื่อแค่คนคนเดียวคงไม่มีทาง
เอายังไง เอ่อไปไปเจอคนนี้ที่ไหนเนี่ย
หาเจอที่ยกสยามเลยนะครับพี่
เอ่อไปไปเจอคนนี้ที่ไหนเนี่ย
หาเจอที่ยกสยามเลยนะครับพี่
เออเขามีเหตุมูลเหตุผลนะ
ต๊อบยกสยามของต๊อบให้เขาไปเลยวันนั้นนะที่พี่ถามทำไมถึงเทคะแนนให้เขาจังบอกต๊อบยกให้ปีใหม่ครับ
โอ้โหแต่ตอนนี้ออกมาคือจูนออกมาตรงกัน
ครับ
แล้วใช้พื้นที่แต่มีเหตุผลหนึ่งที่คุณปีใหม่พูดบอกว่า คนคนเดียวไม่น่าจะสร้างได้
ไม่ยังไงแต่ก็เชื่อว่าตั้งอยู่บนแหลมเพราะตรงนั้นอยู่ใกล้ๆวังด้วยสมัยนั้นจะต้องมี มีแม่น้ำแม่น้ำลำคลองมีอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าสมัยนั้นเราเดินทางด้วยด้วยการพายเรือด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมครับ
อ้าวลองดูว่าจะกล้าตอบหรือไม่นะฮะวัดเบญจมบพิตรนะครับเดิมชื่อว่าวัดแหลมเพราะอะไรตอบว่าข้อ
ขอไข่ครับ ตั้งอยู่บนแหลมครับ
ขอไข่นะฮะเอาเรื่องราวของที่ตั้งเป็นหลักดูผลนะครับว่าจะไปต่อได้หรือไม่ข้อที่สามเข้าต่อนะครับ นี่คือการผสมผสานระหว่างสองชีวิตบนเพื่อควบคุมสถานการณ์ทั้งรวมทั้งหมดกับข้างล่างทำต่อนะครับ
ถูกถูก
ถูกต้องนะครับ
ถูก
โอ้โห ยิ่งเล่นคุณปี ใหม่นี่ยิ่งมั่นใจมากๆแล้วข้อนี้ทำไมถึงแบบมายกไอ้ประโยคท้ายอะ
จริงๆแล้วน่าจะรวมรวมเป็นบุญกุศลของคนหลายๆคนมากกว่าไม่น่ายกไม่น่ายกแค่ชื่อของคนคนเดียวอะค่ะ
เขารวมอยู่แล้วไง แล้วแล้วแปลกงี้นะ
ครับ
คนเวลามีความรักนะ มันจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างเต้ไปหมดเลยนะเห็นไหม
โอนพร้อมกันเลย
โอ้โห ตายแล้วยุ่งละ โอ้ยอธิบายความกันก่อนวัดเบญจมบพิตรแต่เดิมตั้งอยู่ในส่วนที่เป็นพื้นที่ปลายแหลมที่ยื่นรอยต่อของสวนกับท้องนา
ครับ
แล้วก็เป็นรอยต่อกันชาวบ้านก็เลยนิยมเรียกว่าวัดแหลมเพราะว่าพื้นที่อาณาเขตเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วก็พัฒนามาจนบัดนี้เป็นวัดเบญจมบพิตร
ครับ
หาจนเจอวิเคราะห์จนได้สามข้อเลยนะครับถูกต้องนะครับ เอ๊ะ เวลาหมดหมดเวลาเดี๋ยวตามต่อพรุ่งนี้นะฮะน่าจะมีทีเด็ดอะไรแปลกๆที่เราอาคาดไม่ถึงเข็มขัดสั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะพรุ่งนี้นะครับยกสยามครับสวัสดีครับ แตกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
แตกแล้วเนี่ยหนูบนเอาไว้ไง
จริงป่ะจริงป่ะ
หนูบนเอาไว้ว่าถ้าแตก
บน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 
บนที่ Workpoint ไว้
ขอให้แตก
ว่าถ้าหากว่าแจ็คพอตแตกนะหนูจะมาเป็นพนักงาน Workpoint สามวัน แล้วก็มาช่วยทำความสะอาดที่ Workpoint ด้วย
โอ้โห